อยากพูดภาษาอังกฤษเก่งมา Speak Eng with พี่วัน รัวอิ้งฉ่ำถามตอบมันส์เว่อร์
คำถามแรกเลยทุกคนค่ะนะคะที่เป็นคำถามพื้นฐาน เป็นข้อมูลส่วนตัวที่เราเจอแน่นอน เมื่อต้องสัมภาษณ์พูดคุยกับตมมาค่ะประโยคที่ 1 ค่ะ Can you show me your passport? Can you show me your passport? นะฮะทุกคนค่ะไฮไลท์คำว่า passport เลยนะฮะง่ายๆเลยเจ้าหน้าที่ก็คือขออะไรลูกนะคะขอดูพาสปอร์ตหน่อยนะคะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ของเราก็คือยื่นให้ บางคนบอกไม่ให้จะเก็บไว้เอง อันนี้ไม่ได้นะนะคะเจ้าหน้าที่ขอพาสปอร์ตก็ต้องให้ใช่ไหมตอบไปเลยค่ะ Sure นะคะ here it is นะคะ Sure, here it is นะคะก็คือทำการยื่นไปได้เลยนะคะคำว่า sure ก็คือได้เลย here it is ก็คือเป็นการยื่นไปนั่นเองค่ะ อันนี้เป็น 2 ประโยคแรกง่าย ๆ เลยนะคะ ทีนี้มันจะบอกว่าบางประเทศเนี่ยนะคะ สมมติว่านักท่องเที่ยวคือเยอะมาก บางทีเจ้าหน้าที่จะพูดสั้นๆว่า passport please ก็คือขอพาสปอร์ตนะคะฉะนั้นใครที่ฟังภาษาอังกฤษไม่เก่ง ได้ยินคำว่าพาสปอร์ตนะคะ ก็ตอบไปเลยค่ะ sure แล้วก็ยื่นไปง่ายๆแบบนี้เลยไปต่อทุกคนค่ะนะคะ ประโยคที่ 3 ค่ะ แน่นอนนะคะเจ้าหน้าที่นะคะจะต้องถามเราประโยคนี้ อันนี้เจอแน่นอนค่ะ What is your full name? What is your full name? นะคะทุกคนค่ะได้ยินคำว่า full name ก็คือชื่อเต็มนะคะหน้าที่ของเราก็คือบอกชื่อนามสกุลนะคะและต้องเป็นชื่อนามสกุลที่ตรงกับพาสปอร์ตด้วยเนี่ยพาสปอร์ตเป็นชื่อไหนนะคะถ้าเขาถาม What is your full name? เราก็ตอบโดยการทวนคำถามเลยค่ะ My full name is Taylor Swift สมมุติว่าชื่อ Taylor Swift แล้วกันเออนะ My full name is แล้วก็ตามด้วยชื่อนามสกุลได้เลย แต่ว่าย้ำนะต้องเป็นชื่อนามสกุลที่ตรงกับพาสปอร์ตนะคะ ไปต่อค่ะทุกคนค่ะ ประโยคที่ 5 ค่ะ ประโยคที่ 5 ก็น่าสนใจนะ เจ้าหน้าที่ตมนะคะสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง อาจจะถามเราประโยคนี้ค่ะ Where have you flown from? นะคะ Where have you flown from? นะคะใครที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษค่อยๆดูนะคะคำว่า where เนี่ยแปลว่าที่ไหนนะคะคำว่า flown คำนี้นะคะมาจากคำว่า fly ที่แปลว่าบินนั่นเองนะคะคำถามก็คือคุณบินมาจากที่ไหนนะคะเวลาตอบตอบสั้นๆเลยค่ะ สมมุติว่าเราบินมาจากประเทศไทย ก็ตอบไปเลยค่ะว่า Thailand นะคะหรือถ้าเราอยากจะตอบยาวๆ ก็ให้เราทวนคำถามนั่นเองค่ะ I have flown from Thailand ประมาณนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะถ้าเราอยากจะสัมภาษณ์ตมพูดคุยตมต้องจับประเด็นให้ได้ ว่าเขาถามอะไร full name คือถามชื่อจริงนามสกุลพูดไปเลย ถามว่า where have you flown from? บินมาจากไหน ก็ตอบชื่อสถานที่ที่เราเพิ่งมาจากได้เลย เนี่ยค่ะ เห็นไหมไม่ได้ยากเลยค่ะทุกคนค่ะ ไปต่อค่ะ ประโยคที่ 7 น่าสนใจนะคะ บางทีเนี่ยตมจะถามเราประโยคนี้ค่ะ What do you do?
What do you do นะคะ หลายคนก็แบบคุณทำอะไรไม่ใช่นะคะ What do you do จะเป็นการถามอาชีพค่ะนะคะ คุณทำอาชีพอะไร เออ What do you do? What do you do? คุณทำอาชีพอะไรนะคะเวลาตอบเราก็ตอบเป็นอาชีพไปเลยค่ะ ให้เราตอบว่า I am ตามด้วย a หรือ an ตรงนี้นะคะ แล้วตามด้วยอาชีพค่ะนะคะ I am a หรือ an ก็ได้ แล้วตามด้วยอาชีพค่ะ สมมุติว่าอาชีพของเราเนี่ย สมมุติว่าเป็นครู I am a teacher นะคะ แต่ว่าถ้าอาชีพของเราทุกคนค่ะนะคะ ขึ้นต้นด้วยเสียงออ่าง เช่นนี้เลยค่ะ office worker พนักงานออฟฟิศ อันนี้ต้องเป็น I am an office worker นะคะถ้าอาชีพของเราขึ้นต้นด้วยเสียงออ่าง ให้เปลี่ยนจาก a เป็น an นะคะ I am an office worker นะคะฉันเป็นพนักงานออฟฟิศนั่นเอง ใช่ไหมเออนะคะ และที่สำคัญทุกคนค่ะอาชีพเนี่ยมันมี108,009ใช่ไหมทุกคนสามารถเปลี่ยนอาชีพได้เลยนะคะตรงปากกาสีแดง สามารถเปลี่ยนเป็นอาชีพของเราจริง ๆ ได้เลยนะคะข้างล่างเนี่ยพี่วัน list มาให้บางอาชีพนะคะนอกจากอาชีพที่พี่วันเจอบ่อยๆนะพนักงานออฟฟิศต่อไปค่ะข้าราชการ มีใครเป็นข้าราชการบ้างนะคะ ถ้าเป็นข้าราชการให้พูดว่า I am a government officer เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นข้าราชการประมาณนี้นะคะ I am a government officer เออนะคะหรือถ้าเราเป็นมัคคุเทศก์นะคะพี่วันเชื่อว่าคลิปนี้เนี่ยนะคะมัคคุเทศก์ต้องมาดูกันเยอะแน่ๆเลยนะคะถ้าเป็นมัคคุเทศก์ก็เป็นนี่เลยค่ะ I am a tour guide นะคะก็คือเป็นไกด์นำเที่ยวเป็นมัคคุเทศก์นั่นเองนะคะหรือนะคะนี่เลยค่ะ ใครเป็นวิศวกร วิศวกรภาษาอังกฤษคือ engineer engineer มันออกเสียงออ่างใช่ไหม เราจะไม่พูด a engineer แต่ต้องเป็น an engineer I am an engineer นั่นเองค่ะทุกคนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคำถามเบื้องต้นที่เราน่าจะเจอเมื่อเราต้องสัมภาษณ์ตม.นั่นเอง ส่วนจะเจอประโยคไหนคำถามไหนแล้วแต่ตม.แต่ละประเทศที่เราไปเที่ยวเนี่ยค่ะ ที่ทุกคนค่ะ ถ้าเกิดถามอาชีพ จะมีอีกประโยคนึงที่น่าสนใจค่ะ ประโยคนี้เลยเนี่ย What is your occupation? ทุกคนค่ะ ใครไม่รู้คำศัพท์วงลงไปเลยนะคะ What is your occupation? Occupation แปลว่าอาชีพการงานได้เลย เวลาตอบตอบเหมือนประโยคเมื่อตะกี้เลยค่ะนะคะสมมุติพี่วันเนี่ยนะเป็นพนักงานฝ่ายขายเป็นเซลล์ก็ตอบนี่เลยค่ะ I am a sales representative เป็นตัวแทนฝ่ายขายฝ่ายเซลล์ใช่ไหมเออพี่วันพยายามคัดอาชีพที่แบบเฮ้ยลูกศิษย์พี่วันนะคะน่าจะประกอบอาชีพนี้อยู่นะคะ I am a sales representative เป็นพนักงานฝ่ายขายนะคะหรือตรงปากกาแดงทุกคนค่ะเราสามารถเปลี่ยนเป็นอาชีพอื่น ๆ ที่เราเป็นอยู่ได้เลย อันนี้เราสามารถซ้อมไปก่อนได้เลยนะคะสมมติว่าเราเป็นแม่บ้านนะแม่บ้านอยู่บ้านนะคะ I am a housewife อย่างเงี้ยก็ได้ หรือถ้าเป็นนักศึกษานะคะนักศึกษามหาวิทยาลัย I am a university student เป็นนักศึกษาเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยใช่ไหม I am a university student เออ นะคะถ้าเป็นนักเรียนธรรมดาก็ I am a student นะคะหรือถ้าเราเป็นนักบัญชีนะคะในกลุ่มครูพี่วันตอนนี้เนี่ยมีหลายคนนะคะที่เป็นนักบัญชีก็ซ้อมไปก่อนเลย ถ้าเขาถามว่า What is your job? คุณทำงานอะไร What is your occupation? ตอบไปเลยค่ะ I am an accountant เป็นนักบัญชี เห็นไหม accountant นะคะออกเสียงออ่าง เห็นไหม accountant เราก็ต้องใช้ an accountant นั่นเอง เห็นไหมทุกคนค่ะคำถามตมไม่ยากนะ อันนี้เป็นคำถามพื้นฐานนะคะ เป็นข้อมูลส่วนตัวที่เราเป็นไงลูก น่าจะมีโอกาสได้เจอนั่นเองค่ะ เออ นะคะ ใครมีแผนไปเที่ยวต่างประเทศ อ่ะ มาต่อกันที่ประโยคที่ 11 เขาอาจจะถามเราทดสอบเรานี่เลยค่ะ Where were you born? นะคะ Where were you born? คุณเกิดที่ไหน เออ นะคะ Where were you born? คุณเกิดที่ไหน เวลาเราฟังนะ ค่อยๆ ฟังเจ้าหน้าที่คำว่า where แปลว่าที่ไหน เราต้องตอบสถานที่แน่นอนนะคะตอบสถานที่แน่นอนคำว่า born แปลว่าเกิดนะคะคุณเกิดที่ไหน ถ้าตอบสั้นๆ สมมติเราไม่เก่งอิงมาก จับประเด็นให้ได้นะคะคุณเกิดที่ไหนตอบสั้นๆเลยนะคะ Bangkok Thailand อย่างเงี้ยได้ หรือตอบสั้นๆว่า Thailand อย่างงี้ก็ได้ ใช่ไหมเออนะคะหรือถ้าอยากจะตอบเป็นประโยคเต็มๆนะฟังคำถามเจ้าหน้าที่ให้ดี แล้วก็ทวนคำถามเลย ถ้าเขาถามว่า Where were you born? เราก็ตอบเลยค่ะ I was born in ตามด้วยจังหวัดแล้วก็ประเทศ I was born in Bangkok, Thailand ตรงปากกาแดงตัวนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมเลย สมมติว่าเราเกิดที่จังหวัดปัตตานีก็เปลี่ยนเลยค่ะ I was born in ปัตตานี Thailand หรือถ้าสั้นๆก็คือ Thailand อย่างเงี้ยก็ได้ ฉะนั้นทุกคนค่ะ เวลาฟังคำถามจากเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะ พยายามสังเกตคำข้างหน้าให้ดีนะ where คือที่ไหนนะคะ born คือเกิด เกิดที่ไหน Thailand จบสั้นๆ ไปต่อทุกคนค่ะ ประโยคที่ 13 ค่ะนะคะประโยคที่ 13 นะคะ คือบางทีเจ้าหน้าที่จะเช็คนะคะ ว่าเราเนี่ยถือพาสปอร์ตของเราจริง ๆ หรือเปล่านะคะข้อมูลในพาสปอร์ตเนี่ยเรารู้หรือเปล่านะคะเออ นี่เลยค่ะคำถามที่ 13 ค่ะนะคะ What is your date of birth? นะคะคุณเกิดวันที่เท่าไหร่ ใช่ไหมเออ นะคะ บางคนเนี่ยฟังไม่ออกนะคะ ไม่สามารถบอกวันเกิดได้ พาสปอร์ตที่ถือมาเนี่ยของจริงหรือเปล่า ของคุณจริง ๆ หรือเปล่า ตอบไม่ได้คือปุ๊บกลับประเทศไม่ได้ไปเที่ยวเนี่ยทุกคนค่ะคำว่า date แปลว่าวันที่ นะฮะถ้าเรายินคำว่า date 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 ตอบวันที่ วันที่อะไร birth แปลว่าเกิดใช่ไหม ก็คือวันเกิดไปเลยค่ะ ก็ตอบวันเกิดไปเลย ฉะนั้นเนี่ยข้อมูลบางอย่างเราต้องซ้อมไปก่อนใช่ไหมนะชื่อจริงชื่ออะไร อาชีพอะไรเกิดวันไหน อันเนี้ยซ้อมไปก่อน สมมติวันเกิดของเราเนี่ยค่ะ My date of birth is แล้วก็ตามด้วยวันเกิดได้เลยนะฮะ June 16 1989 อันนี้ก็เป็นวันเกิดของเราซ้อมไปก่อนได้เลย เวลาตอบเนี่ยเราตอบสั้นๆก็ได้ June 16 1989 หรือตอบยาวๆแบบนี้ก็ได้ ใช่ไหมประเด็นก็คือต้องฟังคำถามให้ออกนะฮะ date of birth ก็คือวันเกิดนะซ้อมไปเลย June 16 1989 นะฮะน้องบอกพี่วันค่ะ สมมติพี่ๆน้องๆที่ดูคลิปนี้อยู่บอก ซ้อมมาแล้วค่ะ แล้วไปซ้อมประโยคนี้ไม่ได้นะคะ วันเกิดใครวันเกิดมันนะคะ จะมาก๊อปวันเกิดไม่ได้นะคะ อันนี้ซ้อมเป็นวันเกิดตัวเองเลยนะคะอ่ะไปต่อประโยคที่ 15 ค่ะ ประโยคที่ 15 เจอแน่นอนนะคะเมื่อเดินทางไปต่างประเทศเจอแน่นอนประโยคนี้ค่ะนะคะคำถามที่เจ้าหน้าที่ตมอาจจะถามเราค่ะ Are you traveling alone or with someone? เฮ้ย ประโยคนี้ขนลุกเลยค่ะ Are you traveling alone or with someone? นะคำว่า travel แปลว่าเดินทาง alone คือคนเดียวใช่ไหม คุณเดินทางมาคนเดียว หรือมากับใครหรือเปล่า ฉะนั้นเราซ้อมไปก่อนเลยค่ะ ถ้าเราเดินทางมาคนเดียวก็ตอบไปเลยค่ะ I am traveling alone นะฮะนะสั้นๆ alone ก็พอกรุบกริบได้อยู่นะคะแต่แนะนำว่านะคะลองทวนคำถามได้เลยนะคะ I am traveling alone นะฮะแต่ว่าเท่าที่พี่วานมีประสบการณ์เนี่ยนะคะน้อยคนที่จะเดินทางคนเดียวใช่ไหมเดินทางคนเดียวคือเก่งนะ สมมติเราไปกับคนอื่นนะคะเราไปกับคนอื่น ให้เปลี่ยนจากคำว่า alone ตรงนี้ค่ะ เป็นคำที่พี่วันเตรียมมาให้ได้เลยนะคะยกตัวอย่างเช่นถ้าเราเดินทางมากับครอบครัว ก็เป็น I am traveling with my family เห็นปะแค่ปรับตรงนี้นิดเดียว ตรงสีแดงคือปรับเปลี่ยนตามความจริงตามสถานการณ์จริงได้เลยนะคะ I am traveling with my family อ่ะซ้อมไปก่อนได้เลยนะคะหรือถ้าเราเดินทางไปกับเพื่อน เหมือนพี่วันเวลาไปเที่ยวเนี่ยไม่กล้าเดินทางคนเดียวนะคะกลัวอยู่เนี่ยฮะสมมติไปกับเพื่อนค่ะ I am traveling with my friends ซ้อมไปก่อนเลยค่ะ with my friends เอาไปแทนได้เลยนะคะหรือถ้าเดินทางไปกับสามีก็เป็น I am traveling with my husband นะคะเดินทางมากับภรรยานะคะ I am traveling with my wife นะคะอันนี้ก็คือซ้อมไปก่อนได้เลย husband คือสามี wife คือภรรยาแบบนี้เลย เห็นไหม อันนี้ดอกจันเลยนะคะ ดอกจันเลยนะคะ ใครมีแผนเดินทางต่างประเทศอันนี้เจอแน่นอน Are you traveling alone or with someone? I am traveling with my friends. ประมาณนี้ค่ะ มาต่อกันที่ประโยคที่ 17 ทุกคนค่ะ ประโยคที่ 17 เนี่ยนะคะ จะต่อจากประโยคเมื่อตะกี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะเขาอาจจะถามเราว่า Do you have any children traveling with you? นะคะ Do you have any children traveling with you? เคยฟังทุกคนค่ะ Do you have แปลว่าคุณมีนะคะ Do you have แปลว่าคุณมี มีอะไรฟังให้ดีค่ะคำว่า children ก็คือเด็กๆนะคะ หรือว่าลูกก็ได้นะคะ คุณมีเด็กๆเดินทางมากับคุณหรือไม่ ทุกคนค่ะคำตอบที่สั้นๆเลยนะ ถ้าเขาถามว่า do you have คุณมีไหม ถ้ามีให้ตอบว่า yes I do นะคำถามขึ้นต้นด้วยคำว่า do ก็ให้ตอบ yes I do แต่ถ้าไม่มีก็เป็น no I don't ฉะนั้นเนี่ยเราฟังคำถามให้แตก Do you have any children traveling with you? มีเด็กๆเดินทางมาด้วยไหม ถ้ามีไม่ใช่ yes I have นะคะ ถามดูต้องตอบ yes I do ถ้าไม่มีก็ no I don't ประมาณนี้ ง่ายๆเลยนะคะ มาต่อที่ประโยคที่ 19 ทุกคนค่ะ คล้ายกับประโยคเมื่อกี้เลยนะคะ เจ้าหน้าที่ตม.อาจจะถามเราว่า Do you have any relatives in this country? Do you have any relatives in this country? เหมือนเดิมทุกคนค่ะคำว่า do you have do you have แปลว่าคุณมี เราฟังให้ดีว่าเจ้าหน้าที่ถามว่าอะไร คุณมี relatives relative แปลว่าญาติพี่น้องค่ะ คุณมีญาติพี่น้องในประเทศนี้ไหม สมมุติเราเดินทางไปสหรัฐอเมริกา คุณมีญาติพี่น้องในสหรัฐอเมริกาไหม เหมือนเดิมทุกคนค่ะ ถ้ามี เวลาตอบง่ายๆเลยนะคะ yes I do ก็คือฉันมี แต่ถ้าไม่มีก็คือ no I don't เออ นะคะ Do you have any relatives in this country? ถ้ามี yes I do ไม่มีก็ no I don't ง่ายๆแบบนี้เลย เห็นไหมพยายามฟังให้ออกว่าเขาถามว่าอะไรนะคะ ไปต่อประโยคที่ 21 ทุกคนค่ะนะคะ ประโยคที่ 21 เนี่ยต้องระวังนิดนึงนะคะ บางทีเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาต้องการที่จะจับผิดเราบางอย่างนะคะเขาอาจจะถามเราว่า Are you planning to meet someone you met online? Are you planning to meet someone you met online? ค่อยๆฟังนะเขาบอกว่า คุณวางแผนค่ะ ที่จะไป meet someone ที่จะไปเจอใครสักคน ที่คุณเจอในโลกออนไลน์ใช่ไหม คุณวางแผนที่จะมาเจอใครสักคนที่คุณรู้จักผ่านช่องทางออนไลน์ใช่ไหม ฉะนั้นทุกคนค่ะแล้วได้ยินคำว่าออนไลน์ออนไลน์ meet someone ออนไลน์ประมาณนี้ค่ะ ถ้าเรามีแผนจะไปเจอคนที่เราแบบว่าคุยผ่านช่องทางออนไลน์นะคะน้องสังเกตประโยคคำถามเขาถามว่า are you เวลาตอบนะคะตอบแบบสั้นคือ yes I am yes I am ไม่มีไงต้องเปลี่ยนเป็น yes I am วิธีการตอบแบบสั้นๆ Yes, I am. แต่ถ้าเกิดไม่ค่ะ ไม่ได้วางแผนมาเจอใครค่ะมาเที่ยวค่ะ ก็ตอบว่า No, I'm not นะคะ No, I'm not เออ อันนี้คือวิธีการตอบแบบสั้นๆ อย่าลืมนะ ถ้าเขาถามว่า Do you have, do you ให้ตอบว่า Yes, I do. No, I don't. แต่ถ้าคำถามขึ้นต้นด้วยคำว่า are you, are you, are you นะฮะ เวลาตอบ Yes, I am. No, I'm not อันนี้จะเป็นวิธีการตอบแบบสั้นๆ นั่นเองค่ะ อันนี้ต้องระวังให้ดีนะคะ สมมุติแล้วกันนะคะ สมมุตินะคะว่าเราเนี่ยนะคะ วางแผนจะมาเจอใครสักคนหนึ่งที่เรารู้จักผ่านช่องทางออนไลน์ บางคนก็สามารถตอบยาวๆแบบนี้ได้เลยค่ะ Yes, I am planning to meet แล้วตามด้วยชื่อคนได้เลย Yes, I am planning to meet my friend แล้วก็ตามด้วยชื่อ Ron Weasley อะไรประมาณนี้ค่ะนะฮะ Yes, I am planning to meet Ron Weasley นะฮะเออวางแผนจะมาเจอเพื่อนชื่อ Ron Weasley นะฮะแต่ส่วนใหญ่ประโยคนี้พี่วันรู้สึกว่าต้องตอบ no ไปก่อนนะฮะ No, I'm not. ไม่ได้วางแผนมาเจอใครมาเที่ยวค่ะ feel นี้ค่ะ เออ นะฮะ ต่อไปประโยคที่ 23 อันเนี้ยมีโอกาสเจอทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆ ไล่ระดับความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ อันนี้เป็นลักษณะของคำถามข้อมูลส่วนตัวที่เราต้องเตรียมไปก่อน เป็นคำถามที่ห้ามพลาดเตรียมไปก่อนนะคะโดยเฉพาะตมประเทศที่เข้ายากๆอะค่ะ เตรียมไปให้เป๊ะๆเลยนะคะเขาอาจจะถามเราว่า Can you provide a contact number? Can you provide a contact number? เวลาฟังทุกคนค่ะ พยายามจับจุดให้ได้คำว่า contact number หมายเลขติดต่อนั่นเองค่ะ เราเตรียมไปเลยค่ะ หมายเลขติดต่อของเราเราซ้อมพูดไปก่อน เราซ้อมพูดไปก่อนเลยนะคะ เราสามารถบอกหมายเลขได้เลย หรือจะพูดยาวๆว่า my contact number is แล้วตามด้วยเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะคะสมมุติว่าเบอร์ติดต่อของเราคือเบอร์นี้ค่ะนะคะพี่วันจะลองอ่านเบอร์โทรศัพท์ให้ฟังนะคะ ยกตัวอย่างเช่น Of course, my contact number is +66 84122 0456 อันนี้คือเราซ้อมไปก่อนได้เลยนะคะ เลข0เนี่ยสามารถพูดว่า O ได้เลยนะคะเครื่องหมายบวกก็คือ plus นั่นเองนะคะใช้ข้อมูลบางอย่างเนี่ยเตรียมไปก่อนนะคะ จะได้แบบว่าเป๊ะๆเลยเนี่ยค่ะ
ฝึกพูดภาษาอังกฤษ ถามตอบกว่า 1,000 ประโยค รวม 108 สถานการณ์ ไม่มีพื้นฐานก็พูดอังกฤษได้ เล่มนี้มีไฟล์เสียงสอนพูด ไม่มีวันหมดอายุด้วยนะ พิเศษสำหรับช่องทางนี้เท่านั้น หนังสือ Speak Eng with พี่วัน ราคาพิเศษสุดๆ สนใจสั่งซื้อกดที่ช็อปด้านล่าง หรือสแกนสั่งซื้อได้เลย อยากพูดภาษาอังกฤษเก่งมา Speak Eng with พี่วัน รัวอิงฉ่ำถามตอบมันส์เว่อร์